ายให้นำพาด้วยพระคาถานี้ ให้นำพาไป เอาตัวเลขจากกองสลากเข้ามาสู่ในผะอบ จึงฝากพระพายไป ซึ่งฝากสิ่งใดไปไม่ได้นอกจากพระพายเท่านั้น ฝากจาก ฝากพระพายไป ให้นำตัวเลขนั้น ให้มาอยู่ในผะอบให้ตรง ตามเป้าตามหมายตามศรัทธาญาติโยมที่เคารพศรัทธาให้มาเป็นแนวทาง ชี้ความสว่างชี้ ความร่ำรวยชี้ เงินและทองให้แก่ศรัทธาญาติโยมให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน ให้ได้มีความสุขใน ในชีวิตประจำวัน และเจริญรุ่งเรืองสืบไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ศรัทธาชม มันมีเงินทองร่ำรวยขอพระเพิงพระพาย หรือว่าขอ พระพายให้นำพาด้วยพระคาถานี้ ให้นำพาไป เอาตัวเลขจากกองสลากเข้ามาสู่ในผะอบ จึงฝากพระพายไป ซึ่งฝากสิ่งใดไปไม่ได้นอกจากพระพายเท่านั้น ฝากกุมารก็ไม่ได้ นอกจาก ฝากพระพายไป ให้นำตัวเลขนั้น ให้มาอยู่ในผะอบให้ตรง ตามเป้าตามหมายตามศรัทธาญาติโยมที่เคารพศรัทธาให้มาเป็นแนวทาง ชี้ความสว่างชี้ ความร่ำรวยชี้ เงินและทองให้แก่ศรัทธาญาติโยมให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน ให้ได้มีความสุขในชีวิตประจำวัน และเจริญรุ่งเรืองสืบไป นะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุ พุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังด้วยมะอะอุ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  เอ้า
มนตการ
ตาเป็นคนรับคนเปิดนะครับผม
มนตการเป็นคนรับวันนี้ให้มนตการเป็นคนรับและให้เป็นคนเปิดและให้เป็นคนแถลงข่าวนะครับว่าจะเด็ดตัวไหนนะครับ
อืม เปิดมือแรงนะ
เปิดมือแรง
จักโมงค่ะ
เปิดตอนเย็นนี้ในช่วงเวลา ตอนเย็นมันมีจังม่วงล่ะ ตอนเย็นในเวลา
สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
สิบสามสิบสี่สิบสามสิบสี่ สิบสามสิบสี่นาฬิกา สิบสี่นาฬิกา
สิบสี่นาฬิกา
บ่ายสอง
นะ เป็นเวลาที่เหมาะสมในช่วงเวลา กองสลาก หมุนแต่ให้เปิดในวันวันนี้วันอย่าง
วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
วันศุกร์ค่ะ กับเมื่อนั้นปูวามารับแล้วกับเปิดเมื่อนี้เลย
ก็ให้เปิดเมื่อนี้แหละแต่ว่าให้เปิดช่วงบ่ายสอง
สิบสี่นาฬิกา
เออให้เปิดเวลาสิบสี่นาฬิกา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อืมเอา ทำนี่แหละ
สาธุ
สาธุสาธุ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลจงมีความสุขความเจริญ ช่วงนี้ลมหนาวกำลังมาเยือนให้ เอฟ ซี รักษาสุขภาพ ให้มากๆและขอให้ นะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ได้ เงินได้ทองหลั่งไหลเนืองนองไหลกองเทมา ให้มีความสุขความเจริญพ้นจากภัยพิบัติต่างๆพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ หาโรคยาปรมาลาภา ให้ ลุล่วงให้ห่างหาย ให้เกิดแต่สิ่งที่เป็นมงคลโชคลาภวาสนา ทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญมั่ง เจริญมีเจริญสี เจริญทรัพย์สืบต่อไปด้วยกัน ทุกคนโชคดีมีชัยตลอดไปตลอดไป ด้วยเทิน
สาธุสาธุ
แค่นี้แหละขอให้เฮงๆปังๆ บุญรักษา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ได้พระอบมาแล้วเล่นโตเด้
สวัสดีค่ะนางมโนรา
เป็นจังไดไปรับพระอบมา
ปูให้ว่านั่งนั่งวันนั้น
นาง
ปูให้ว่า
นางสาว นางสาวมนตการ
ครับผมอ่ะนะครับเนาะ
อ่า
สำหรับพระอบในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่สถานธรรมมอบหมายให้ น้องมลทกาญพารวยนะครับ ได้นำพระอบมาเปิดในวันนี้
เป็นตัวแทนเนาะค่ะเป็นตัวแทนนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นสื่อกลางเนาะค่ะ แทนปูนะคะ ปูสถานธรรมมาเปิดพระอบให้กับ เอฟ ซี ที่รอคอยเนาะจ้ะ กับไปรับกับปูมาปูเพิ่นบอกว่าให้เปิดเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ห้ามเปิดก้อนแล้วก็ห้ามเกินเนาะค่ะ
อันนี้ก็ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วแม่นบ่ค่ะ
เออเหลืออีกสักสามนาทีก็สิบฮอดแล้ว
ครับ
เลยมาตั้งตา ถ่า
ก็เลยมาคุยกันรอบ
คุยกันก่อน
ค่ะ
เออ
แต่ว่าปูเพิ่นย้ำว่า สิบสี่นาฬิกาเด้อค่ะ
สิบสี่นาฬิกามีจุดเท่าไหร่
ว่ามีจุดครับงวดนี้
วันนี้แต่ว่า สิบสี่นาฬิกา
สิบสี่ซื่อ
จ้ะ
ครับ
ให้เปิดสิบสี่
เดี๋ยวนี่ใกล้แล้วนี่เดี๋ยวให้เบิ่งเวลาก็เลย
เนาะ อ๋อฝากเลขธูปนำเนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวก่อนสิเปิดผอบ แล้วก็รอเวลาเนาะค่ะรอเวลาสิบสี่นะคะสิบสี่นาฬิกา ปูปูเพิ่นขอจุดธูปขอกับ พระพิฆเนศในคืนวันพระ
อ่า
เพิ่นเลยว่ามลทกาญเอาไปบอก เอฟ ซี น้ำเด้อ
อืม
เนาะค่ะได้ สี่สี่สองนะคะ
อืม
ตอนนี้สิบสี่นาฬิกาเนาะ
ครับ
อ่า
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าให้ เอฟ ซี ดูก่อน
จุกออกมาห่วย
เตรียม
เอาใส่กระเป๋า
เตรียมกระดาษเขียนตัวใหญ่ๆก่อน
ครับ
เพื่อเพื่อปูเขียนมาตัวหน่อยเนาะ
อืม
เอาไหนครับพระอบเอามาโชว์เลย
นี่นะคะ
อบนี่นะครับ
ครับสายสิญจน์ก็ยังดีนะนี่
เป็นตัวแทนนะคะแอปเป็นตัวแทนเนาะค่ะในวันนี้ก็อยากก็ให้
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
อืม
ก็บ่ได้การันตีว่าตัวเลขในผอบเปิดออกมาแล้ว จะถูกเนาะค่ะ แต่ว่าตามที่ปูสถานถ้ำเพิ่นให้มาส่วนมากมันจะถูกแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามปูนะคะก็มี เอฟ ซี บอกให้ตามต่อเรื่อยๆเนาะค่ะ
อ่ะเปิดอันไหนก่อนครับ อันเล็กอันใหญ่
เอาอันเล็กก่อนเนาะ
เอาอันเล็กเนี่ย
อ่ะอันเล็กก่อนเนาะ
ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
อ่ะอันเล็กอ่ะเปิด
ระวังเด้อมันสินางโมลาสิแล่นออกมาได้เนี่ย
เอามันยังปุเหรอเด้บาง
เออระวังกุเด้กุโอเด้
มันดังดัง
จะดังไหมจะดังปูไหม
เปิดดังกุเด้
ฟังฟังฟัง
เอ้าน่ะ
ไอ้ยังคือบัวปอก
บ่ดังปอกบ่ดังหยังเลย
อ่าคือสอง
เปิดไหมเปิดไหม
อ่าคือมีสองแผ่นครับทีนี้
มีสองแผ่น
อ้าว
อ่ะมาแล้วนะคะ เลขคู่
อ่า
อ่าเลขคู่คือ
อ่า สี่
สี่เด้นี่
อ่าเลขสี่นะครับ
สี่
อ่านิ่งๆครับ นิ่งไว้นิดนึง
อันนี้ผอบน้อยบ่
ครับผมเลขอ่า
มาละสี่
มาแล้วสี่ครับ
เด้
สี่ตัวเดียวน่ะ
คู่เป็นเลขสี่
เดี๋ยว
มันมีสองใบ
มีสอง
โอ้มีสองใบมาเป็นคู่
อ่าโอเคนี่มาแล้วอ้าว
เบิ่งอีกใบหนึงเนาะ
พอแล้ว
ชัดไหม
ชัดครับชัดชั
บะเชงครับ
ชัดครับชัด
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นใบที่สอง
ชัดไม่ชัดก็ฟังเอาเด้อก่อน
อันเลขสอง
เป๊ะ
เป๊ะ
อันไหนล่ะ
ติ้งตองติ้งนังนิ่งนังนังนัง
เป๊ะเวลา
เป๊ะเวลาเดียว
สิบ
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
อ่าตามเวลาเนาะ
สี่หนึ่ง
ตามเวลา
แต่เพิ่นบอกให้เปิดสิบสี่เนาะ
สี่หนึ่ง
เอาอันใดไว้ก่อน
อัน
เอาประกบกัน
อัน
สี่หนึ่ง
ต้องสี่หนึ่งก่อนเพราะว่าเพิ่นบอกว่า
กับปูว่าโตแรกได้คู่
อ่า
เลขคู่
ตัวสอง
กับสี่หนึ่งหนึ่งสี่หันละค่ะ
อ่า
เอาให้เพิ่นกลับเอาเนาะ
ค่ะ
ได้ว่าสิเขียนสี่หนึ่งเด้อ
เพราะว่าปูย้ำว่าต้องเปิดสิบสี่
อืม
เอา
นี่เนาะ
อ่า
เออ
ผอบใหญ่
ให้อบใหญ่นะ
แกะออกมาละ
ดูนะอบใหญ่นะครับ
ตริงตรองตรอง
หนึ่งสอง
อบใหญ่คือสีดังแห้งเนาะ
เปิดแล้วครับหนึ่งสอง
เอาดังอยู่ดังอยู่
ดังอยู่ดังแห้งแท้
ดังอยู่
ดังแรงครับตอนนี้
อันนี้มีกี่ใบ
อันนี้ปู่ได้ปู่ท่านไม่ได้พูดถึง
อันนี้ใบเดียว
ไม่อันอันนี้ปู่ไม่ได้พูด
อืม
แต่ท่านจะให้ปริศนาธรรมเนาะ
กับ
จำบ่ได้
ปู่เพิ่นกับบ่ได้เว้าอีหยังจ้ะ
อืม
เพิ่นกับเพิ่นเว้าแต่อันเกี่ยวกับความฝัน
อืม
แต่อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าเฮากับบ่เห็นคือกันเฮาก็มาเปิด
มีจักใบเบิ่งส่ง
ใบเดียว
มีใบเดียว
ค่ะ
โอ้เพิ่นให้มาใบเดียวกับบ่
มีใบเดียว
ใบเดียว
บ่ต้องบ่มีปริศนาเลยเพิ่นให้มาใบเดียวบ่มีปริศนาเลยอ้าวเพิ่นสิเขียน
เปิดออกมาครับ
เขียนมากี่ตัว
พระอบใหญ่
สวยมาก
สวยมากนะ
อะไรสวยมาก
โอ้โห
โอ้
เจ็ดหนึ่งเก้า
มาเขียนเลย
เจ็ดหนึ่งเก้านะคะ
เจ็ดหนึ่งเก้านะครับ
เออพระอบเที่ยวนี้ให้เป็นตัวเลขชัดเนาะเที่ยวที่แล้วให้เป็นปริศนา
แม่น
เที่ยวที่แล้วเป็นปริศนา
อันนี้ตัวเลขชัดเจน
ตัวนี้
อ่านั่นเบิ่งบัดนี้
ค่ะ
เลขพระอบจาก
โอเค อันนี้สวยงามมาก
เจ็ดหนึ่งเก้ากับสี่หนึ่ง
ชัดเจน
เจ็ดหนึ่งเก้ากับสี่หนึ่งชัดเจนบท
แดงจึงครึ่งครับพี่น้อง
แดง จึงเลยจะบะเชงเลย
สำหรับ
ได้แล้วได้แล้วผู้สถานธรรมตามนี้เด้อพี่น้องผู้ใดผู้ใดก็ว่ากันไป
แล้วก็แคปไป
นะครับ
โอเคเนาะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ เปิดพระอบ
นี่งวดที่สี่
เปิดมาแล้วสามผิดหนึ่ง
อ่า
นะครับ
อ่ะ
ขอให้
งวดนี้ก็ คือทรงมั่นใจเนาะผมว่าผมไปนั่งเว้ากับเพิ่นนั่ง
ครับ
คุณขอบคุณสำหรับนางมโนลา
ครับ
นางมลทกาญ
นางมลทกาญ
น้อง
ครับผมอ่ะขอบคุณมากครับผมที่มาเปิดให้นะครับขอบ